สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่ บ้านชาวบ้านนะครับ แต่ชาวบ้านบอกว่าเขาไปกู้มันอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมมันจะมีอันนั้นสองอันนะ แล้วมันเป็นไม่มีชีวิตนะครับแล้วมันไล่ฆ่าชาวบ้าน แล้วชาวบ้านบอกว่ามันเหมือนเป็นศพ ใน ผ้าห่อสีขาวแล้วก็มันก็เดินขาเยอะๆเงี้ย เหมือนผีกองกอยอะพี่เหมือนผีกองกอยอะ เนี่ยเหมือนผีกองกอยขายาวอะเขาเคยดูแล้วเนี่ยเห็นปะ มันเดินอย่างเงี้ย น้องน้องน้องบอกว่ามันคือผัวจงผีผ้าห่อศพ และ แต่แน่ใจเพราะชาวบ้านบอกว่าเจอสองตัว ไปพี่ อย่าวิ่งหนีนะ โอ๊บ ช่วยไปล่อมันอยู่ตรงนั้น นะโอ๊บโอ๊บทำทำเพื่อชาวบ้านนะแล้วพี่ก็พูดไม่เอาบังบังโอ๊บกลัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่พูดอย่างนี้
อืม ไม่เอา กลัว โอ๊บกลัว งั้นไกด์ต้องไปแล้วแหละ
งั้น ไปด้วยกันเลยไป โอเค โอ๊บมากับซัน
โอเค
ซันก็เป็นคนกลัวผี กลัวผีกับ เหมือนโอ๊บนั่นแหละ โอเคปะ เราจะไปล่อมัน เอ้ยจะปวดร้องเดี๋ยวจริงก็มาดิ เอาเดี๋ยวนี้ลูกตามาด้วยนี่ฉันฉันเอาลูกตาของจริงไม่แกด้วย มาดิจะปัวจง เฮ้ย ปัวจงที่อยู่สองตัวนั้นน่ะมาดิ เดี๋ยวพี่รีบรีบกลับรีบกลับเลยรีบกลับรีบกลับพี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บเดี๋ยวมันมาแล้วพี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บโอเค
แอะแอะแอะ แอะ ไปเร็วไปเร็ว
นั่นแหละ วิ่งวิ่ง
ไปเร็ว
ไอ้เดี๋ยวพี่ โอ้แม่เจ้า
ไอ้หล่าบ่ต้องแล่น
เดี๋ยวพี่มา